สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เกียงมานำเสนอ วิธีและมุมมองหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม แบบง่ายๆ สไตล์ช่าง ซึ่งวันนี้ เป็น องค์พระ พิมพ์นิยมนะครับ ขนาด หนัก 1 บาท นะครับ ก็จะประมาณเท่ากับข้อนิ้วก้อยนะครับ คุณสมบัติพิเศษในการดูพระหล่อโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมและขยายให้ ทุกท่านนะครับ ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งน้องโย่งอยากจะถามไหม
ครับ
อยากจะถามใช่ไหมว่า ตรงนี้
ไอ ใช่ครับตรงหลุมตรงนั้นคืออะไรครับอาจารย์
ตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้คือหลุม
อือฮึ
ที่เราไป เผาพิมพ์เลยลักษณะการเผาพิมพ์ไล่หุ่นเทียนออกเนี่ยก็คือการสำรอก ขี้ผึ้งออก แต่ ชนวนของเราเนี่ย มันเป็นช่อง การเดินโลหะที่เล็กมาก แล้วอากาศภายในห้องขององค์พระ
ห้องโถง
ซึ่งเราเผาหุ่นเทียนแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับครับผม
มันเป็นห้องโถงเป็นช่องว่าง
ครับ
ซึ่งมากไปด้วยอากาศ
อือฮึ
อากาศตอนนั้นก็จะมีความร้อน
อืม
ร้อนระอุอยู่ด้านใน
ครับผม
เมื่อเทโลหะเข้ามา
อือฮึ
อากาศจึงรวมตัวกัน
อืมครับ
แล้วดันโลหะ
อือฮึ
ซึ่ง ไม่มีช่องออก
อ๋อครับครับผม
ใช่ไหม พอไม่มีช่องออกปุ๊บ ก็ดันไปที่ผิวของโลหะ จึงเกิดเป็นหลุมนะครับ
อืม
เป็นหลุมเป็นเบ้าลักษณะคล้ายๆเบ้าหนมครกเลย
ครับผม
ครับเป็นหลุม อันนี้พระหล่อโบราณจำเป็นจะต้องมีนะครับ
อือฮึ อืมครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับครับผม
นี่ครับใต้นี้ก็ยังมีหลุมเล็กๆนะหลุมเล็กๆหลุมเล็กๆ
อืม อืมให้สังเกตดูให้สังเกตดูนะครับครับผม
มีหลุมเล็กหลุมใหญ่นี่นะครับ หลุมนะครับนี่
นะ ตรงข้างแก้มกับข้างจมูกก็มีนะครับ
เป็นหลุม โหนกแก้มนะใต้ตานะครับ
ครับผม ครับผม อ่าฮะ ครับ
และที่ เราพลาดไม่ได้คือการแต่งหุ่นเทียนนะครับ เขาจะใช้ใบมีดนะฮะเคยย้ำมาหลายคลิป
ครับ
หลายครั้งถ้าเกิดเราไปย้อนดูนะครับ การปาดนะครับ
อือฮึ
ปาดหุ่นเทียนแต่งหุ่นเทียนนะครับเนี่ยเขาจะนะ
ครับ มันจะเป็นออกเป็นเหลี่ยมนะฮะมัน
เป็นเหลี่ยม
ไม่โค้งมนครับ
ไม่โค้งมนเพราะว่า
เหมือนพระฉีดนะครับ
เป็นรอยใบมีด
ครับ
ใบมีดในขูดเอาตะเข็บ
อือฮึ
ด้านข้างเนี่ยออก
ครับ
และลักษณะการขูดเนี่ยจะเป็นรอยใบมีดให้เห็นชัดเนี่ยเป็น
อือฮึ เป็นเหลี่ยม
เนี่ยลักษณะแบนแบน
แบนเหลี่ยมนะครับ
แบนนะเป็นเหลี่ยมให้เห็นเลย
ครับ อืมครับ
นะครับ แล้วก็มาพักนะครับ ตรงติ่งหูเนี่ยจะมีรอยใบมีดนะครับ
อือฮึ
แล้วขูดขึ้นมาอีกนะครับ นี่ในรอยใบมีด
ครับ
เห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย
ครับ
ลองซูมดูลองซูมดู เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นรอยร่องของใบมีดนะครับ แล้วบนศีรษะนะครับเนี่ยเป็นรอยใบมีดนะครับยังมีลักษณะที่ว่าแบนนะครับแบน
อือฮึ
แบนแบนแบน
ครับ
ไม่โค้งนูน
อือฮึ
แต่พระสมัยใหม่เนี่ยส่วนมากจะโค้งนูนสวยนะครับได้รูปได้ทรง
ครับ อ๋อ ครับ อือฮึ อันนี้ก็เป็นหลุม
นี่หลุม
อ่าครับผม
นี่ก็อีกหนึ่งหลุม
อีกหนึ่งหลุมครับผม
และด้านนี้ก็มีรอย ขูดนะครับของใบมีด
มีด
นะครับด้านข้างนะครับในรอยแบนๆนะครับ
อ่า ได้ครับอย่างที่ว่ารอยขูดเนี่ยที่เห็นเนี่ย ถ้าบางคนดูไม่ออกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นรอยตะไบแต่จริงๆไม่ใช่นะให้ลองขูดเทียนดู จะได้รู้ใช่ไหมฮะ
จะเป็นขยักจะเป็นขยัก
จะเป็นขยักอย่างนี้นะครับ
เป็นขยัก
อ๋อครับผม
คือขูดไปเนี่ยจะสะดุด
อ่าครับผมครับ
คือกึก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 อย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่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 
ก็จะเป็นหยักให้เห็นนะครับ
ลองไปขูดเทียนดูแล้วจะรู้แล้วส่องดูนะครับ
ใช่นี่ก็คือรอยใบมีดนะครับ
ครับผม อืมครับ
รอยใบมีดมีรอยตะไบมีนะครับเราต้องมองให้ออกว่า
อืมอืมอืม มันเป็นรอย
นี่คือรอยใบมีดหรือรอยตะไบ
รอยตะไบครับผมครับ
ท้องของรอยตะไบก็จะโค้งมน
อืม
ถ้าใบมีดนี่ก็จะบากลงไปเป็นลักษณะคมๆ
ครับ ครับ
เป็นเหลี่ยมเข้าไปนะครับ
อืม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 
ซึ่งไม่เหมือนกับรอยตะไบ
ครับมันจะเป็นรอยครูดครับผม
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
และที่ขาดไม่ได้ครับตอนเข้าพิมพ์ตอนเข้าพิมพ์
ครับ
เวลาใช้ดินไทยนะครับผสมกับมูลวัว
อือฮึ
แล้วเวลาเอาไป ชุบ หรือว่าไปเข้าผิว
อ๋อ
ซึ่งให้
ครับ
เนื้อดินนะครับเนื้อดินกับมูลวัวเนี่ย
ตอนทาผิวชั้นแรกใช่ไหมครับอาครับผม
ทาผิวชั้นแรก คราวนี้ ฟองอากาศเนี่ยมันมีอยู่บนผิวขององค์พระ
เนื่องจากว่าตัวเทียนเองมันมีไขมันอยู่ถูกไหมครับ
ใช่
ตัวเนื้อมูลวัวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปติด
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อาครับอาโอเคๆครับ
คือพอไม่ค่อยติดปุ๊บก็เกิดโพรงเกิดโพรงเกิดโพรง
อืมอืมนี่คือสาเหตุของมันที่ทำให้เกิด
ที่เกิดตุ่มนะเกิดตุ่มนะเกิดตุ่มกลมๆเป็นเม็ดเป็นผดขึ้นมาแบบนี้นะครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับ อืม
นี่คือโพรงอากาศที่เกิดจากการ
ที่น้ำ
เข้าผิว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 ซึ่ง
เข้าผิวอาครับผม
เทียนเราเนี่ยหุ่นเทียนเราเนี่ย มันมีลักษณะมันวาว
ครับ
แล้วเนื้อดินเนี่ยเวลาไปถูกเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยจับติด
อาครับผม
เนี่ย
อือฮึๆ
ทำให้เกิดโพรงนะครับทำให้เกิดโพรง
อือฮึ
พอเกิดโพรงแล้วเนี่ยเวลาเราไปเผาสำรอกเอาเทียนออกนะครับ
ครับผม
แล้วโพรงตรงเนี้ยมันเป็นช่องว่าง
อืม
พอเป็นช่องว่างปุ๊บนะครับที่เป็นตุ่มเป็นเม็ดเนี่ย
ครับ
เวลาเราเทโลหะไปเนี่ยมันไปแทนที่ไงไปแทนที่
ใช่ครับผมใช่ๆอ๋อครับลองนึกตามนะครับนึกตามนึกตามที่อาจารย์บรรยายนะครับอะฮะครับผม
แล้วขาดเสียไม่ได้คือ สีสนิม
อ่านี่สำคัญและจำเป็นฮะ
สีสนิม และโทนสีนะครับ
ดูให้ออกนะระหว่าง
คือมันเป็นโลหะผสมอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
ทองแดงเนี่ยอย่างไรก็ต้องมีสนิมเขียว
ครับผม
คราวนี้ก็ต้องมีดำปนเขียว
อือฮึ
นะครับดำปนเขียว
อือฮึ
หรือน้ำตาลจากน้ำตาลอ่อนไปเป็นน้ำตาลแก่จากเหลืองอ่อนก็เป็นเหลืองแก่นะครับ
อืม อืม
จะมีโทนสีไล่สีนะคือจะไม่เสมอ
ครับผม
กันทั้งหมด
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าถ้าสีเสมอกันหมดเนี่ยน่ากลัว
อ๋อครับผมให้ระวังไว้ก่อนนะครับครับผมอือฮึเป็นพระที่ไม่ทันยุคนะฮะครับผม
น่ากลัวน่ากลัว คือโทนสีเนี่ยต้องดู ดูให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับผม
ครับ
อะฮะ
และที่ขาดเสียไม่ได้นะครับ
อือฮึ
คือ เส้น นะครับเส้นคอเนี่ยย้ำบ่อย
เส้นคอที่ย้ำบ่อยๆทุกๆคลิป
ทุกคลิปเลยทุกคลิปเลยพยายามย้ำพยายามบอกนะครับเนี่ย
อาครับผม ครับ
พระโบราณต้องมี
อืม ครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าพระท่านเพิ่งฉีดนะฮะเพิ่งฉีดเมื่อหลังปีพ.ศ.
อืม
2520 มาแล้วนะครับ
อืมครับผม
เป็นพระที่ไม่ทันยุคของหลวงพ่อเงินจริงๆนะครับ
ครับผม
เพราะว่าทันยุคจริงๆเนี่ยท่านกดใบหน้าก่อนเนี่ยส่วนมากริมฝีปากนะครับริมฝีปากของหลวงพ่อเงินเนี่ย เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินจะคม
คมชัด
คมชัดสวยงามนะครับ
ครับผม อือฮึ
แม้กระทั่งตานะครับ
อือ
เนี่ยครับ
ครับ
คมชัดสวยงามนะครับ
คือช่างโบราณเนี่ยยังไงเขาก็ต้องทำให้พระสวยไว้ก่อนนะครับทำด้วยใจทำด้วยใจ
เน้นหน้านะครับเน้นหน้า
ครับเน้นหน้าก่อน
เน้นใบหน้านะครับ
ครับ
ใบหน้าเนี่ยต้องคมชัด มาเป็นที่หนึ่งก่อนครับ
ครับผมอย่างที่อาจารย์เคยลงคลิปไว้ก่อนๆลองไปย้อนดูนะครับครับ
แล้วมีเพิ่มเติมวันนี้เพิ่มเติมคือบนศีรษะนี่ครับ
อาครับผม
นี่ครับบนศีรษะที่เกิดหลุมเกิดบ่อนะครับ
อ๋อที่เห็นนะฮะ
นี่ครับที่เกิดหลุมเกิดบ่ออันนี้ เป็นหลุม เกิดจากเศษดินนะครับ เศษผงเศษดินเศษขยะต่างๆที่อยู่ในพิมพ์
ครับ ที่ อ๋อครับผม
เวลาเราเอาทางเสียนลงนะครับเวลาเทเนี่ยเอาเสียนลงเนี่ยขี้ขยะนะครับมันมาค้าง
อืม อืมครับ
โลหะมันหุ้มขี้ขยะ
ครับ
แต่กาลเวลามันทำให้ไอ้ขี้ขยะเนี่ยหลุดล่อนออกไป
อืม ครับ
จึงเหลือแต่หลุมนะครับ
อืม
นี่ครับที่เป็นเหลี่ยมนะครับ
อือฮึๆ
ซึ่งอันนี้เกิดจาก ขี้ขยะหลุดล่อนออกไปนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเป็นหลุมของอากาศนะครับ จะเป็นหลุมลักษณะคล้ายๆเบ้าหนมครกลงไปเลย
อืม
เป็น ลักษณะคล้ายๆนูนครึ่งวงกลม
ครับผม
เว้าเข้าไปในโลหะ
อือฮึๆ
แต่ถ้าเป็นผิวการเข้าปูนนะครับ ก็จะนูนออกมา
อ๋อครับ
การเข้าดินการเข้าดินไทย
เข้าดิน ครับเข้าดิน
ครับก็จะนูนออกมานะครับอันนี้ย้ำให้รู้ว่าพระโบราณ
ครับ ดินไทยดินขี้วัวครับผม
ดินไทยดินขี้วัว
ครับ
จำเป็นต้องมีนะครับมีตุ่มมีเม็ด
อืมครับ
มีหลุม
อะฮะ
แล้วก็รอยบากของตะเข็บ
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆจะได้จำกันง่ายๆเนาะ
ครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาพระหล่อโบราณกรรมวิธีเป็นยังไงนะครับครับผมมีวิธีสังเกตยังไงนะครับ
เป็นแนวทาง ใช่ใช่ใช่
ครับผม อือฮึ
ครับดูแล้วก็จำมาไว้นะครับเนี่ยร่องของตะไบนะครับ
อือฮึ
จะเป็นลักษณะลูกฟูกสังกะสีนะ
อืมครับ
เส้นนูนเนี่ยจะเท่ากัน
เอ๊ะ
เส้นลึกก็เป็นร่องเท่ากัน
ครับองค์นี้มีพิเศษอะไรป่ะครับอาจารย์ใต้ฐานมีอะไรพิเศษไหมครับองค์นี้
ก็เป็นองค์ที่วาระพิเศษนะครับอันนี้
อืม
คุณทวดได้มานะครับเป็น้
โอ
เลขลำดับหมายเลขนะครับ
ครับผม อ๋อไม่ใช่หวยไม่ใช่หวยงวดนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ถ้าออกงวดนี้ก็รวยกันลูกเพจก็
66 60 อันนี้เป็นวาระพิเศษตอนอายุท่าน
<laughs> อ่าครับผม
ครบ นะครับ
อือฮึ
ครบรอบ80 ปีครบรอบ80 ปี
อืม ครับ
อุดผงนะครับเนี่ยเจาะนะครับอุดผ
อืม
งของสมเด็จพุทธาจารย์โตของเราอันนี้พิเศษเป็นของตาทวดนะครับเป็นของตาทวด
โอ้ ครับ อืมครับ
นะครับที่ให้ไว้เป็นมรดกตกทอดนะครับ
อืมครับผม
เลยก็มานำเสนอ
อือฮึ
ให้ชมเพื่อใครจะมี
ครับ
ลำดับหมายเลขอื่นๆนะครับแต่หน้านี้พิมพ์นี้นะครับ
อืม ครับ
สร้างเยอะนะครับสร้างเยอะเพราะว่า
ครับ
ประชาชนทั่วไปก็คือไม่มีโค้ดไม่มีอุดผงนะครับ
อืม ครับ
แต่ที่พิเศษก็คืออุดผงเพียง80องค์เท่านั้น
อ๋อ
นะครับ
ทำไมถึง80นะครับอาจารย์
ก็ตอนอายุท่านครบ80พอดี
อ๋อนี่คือเหตุผลนะครับ
แจ
อืม
ก ช่าง แจกช่างที่ เป็น
เป็นช่าง
ประชาชนกิตติมศักดิ์และก็ช่างที่มาทำนะครับ
อ๋อครับ ครับผม ครับผม
อันนี้บังเอิญตาทวดเนี่ยเขาเป็นช่าง
อืม
สร้างพระอุโบสถนะครับ
อืม ครับผม
อยู่กับวัด
เหมือนเป็นโยมอุปถากอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับอืมครับผมครับครับ
เลยท่านก็ได้ พิเศษมา แล้วก็เก็บมาถึงลูกถึงหลาน้
อือฮึโอ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยครับ
อืมหาชมยากมากนะครับไม่ค่อยมีให้ไม่มีในตลาดให้เห็นไม่ค่อยไม่ได้เห็นเลยนะครับอย่างงี้
ไม่มีได้เห็น และไม่มีเซียนคนไหนมา ชี้หรือมานำเสนอ
ใช่ครับอะฮะครับผมนี่ของโบราณ
ครับ
จากเมืองพิจิตรแท้ๆเลยนะครับเนี่ยครับครับผม ไม่ใช่
สวยงามนะ
อะฮะครับผม
ริมฝี
อือฮึ
ปากเขาชัดเจน
อือฮึ
แต่ถ้าไม่มีโค้ดนะไม่มีโค้ด
อือฮึ
เป็นองค์ธรรมดาก็คือแจกประชาชนทั่วไป
ครับผมถ้า
และก็จำหน่ายในวัด
มีข้อสงสัยประการใดนะครับที่ไม่ได้ตอกโค้ดแต่ว่า มีการสร้างแบบอย่างนี้นะฮะส่งมาให้อาจารย์เกรียงช่วยชี้แนะได้นะครับผมนะครับเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรอะไรครับอาจารย์
หรือโทร 0092
ครับ
9248 333 นะครับ
ครับผมตามตาดีไหมครับอีกรอบไหมครับ
ก็ทบทวนนะครับทบทวนแล้วก็ย้อนดูก็ได้ครับ
<chuckles> อาครับผม
คือ เราจะมีหลายๆคลิปให้เบอร์โทรไว้เพื่อ
อา
เป็นแนวทาง
ครับ
ในการศึกษานะครับ
ครับเกิด
เผื่อสงสัย
ท่านที่เป็นสมาชิกเพจที่อยู่ต่างประเทศ มีความสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะฮะถ้าอาจารย์ว่างอาจารย์จะเข้าไปตอบคำถามให้ทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ครับผม
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ครับผม นะฮะ
และคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้
ครับผม
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีด้วยรักและเคารพทุกๆท่านครับ
ครับผม
ผมกับน้องโย่งจากไปก่อนครับผม
เช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ